โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนายคิงแมนคนเก่าคนเดิมกันอีกแล้วนะแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกม Roblox อะไรครับก็จะมาถ่ายชีวิตของผมว่ามีอะไรบ้างนะอยู่ดีก็อยากจะหยิบกล้องมาถ่ายนะครับท่านผู้ชมอยากจะ ทำคลิปแบบว่า present ตัวเองไปด้วยแล้วก็อาจจะมีการท่องเที่ยวอาจจะไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายแล้วก็อาจจะมีอะไรสนุกสนุกทำมากกว่าที่จะนั่งเล่นเกมนะครับท่านผู้ชมนะก็อยากลองถ่ายแนวนี้บ้างเนาะ โอเค เรามาดูนี่กันดีกว่าแม่วันนี้ เวลาบ่ายสามไปสามครึ่ง แม่ผมเองนะครับกลับมาแล้วก็ได้ต้นไม้นี่มา ผมจะบอกเลยว่าผมอยู่อยุธยานะแล้วก็ ซื้อต้นไม้มาจากบึงพระรามนะ นี่ครับ ก็ถ้าใครสนใจต้นไม้สวยๆงามๆนะครับก็ไปบึงพระรามนะเขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่ายผมเลยนะนี่ดูต้นไม้ซื้อมาแล้วก็มี อุ้ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวประกอบใหม่เดี๋ยวประกอบใหม่เดี๋ยวมาดู นี้ก็ซื้อมาไม่รู้แม่ผมไม่ได้ถามเลยนะว่าแม่ซื้อมาพร้อมฐานนี้หรือเปล่าประกอบง่ายนะครับนิดเดียวนะครับคือการประกอบนี้นะ เราจะประกอบทำไมวะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับก็ดูไปนะว่าผมจะประกอบอะไรประกอบฐานวางต้นไม้ไงเราโถเอ้ยโถโอเคครับแล้วก็เอาต้นไม้นี่วางแล้วก็หามุมสักที่หนึ่งนะครับมีมุมเยอะแยะเลยที่จะไปวางต้นไม้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้นไม้เต็มบ้านแล้วมีแต่ต้นไม้ปลอมนะครับอันนี้คือต้นไม้จริงในบ้านเรานะครับ อันเดียวนะครับเอ้ยไม่ใช่สองอันที่เหลือปลอมหมดเลยพลาสติกนะฮะ ผมก็จะวางไว้ตรงมุมนี้นะครับมุมใกล้ทีวีลองแพนไปตรงทีวีนะฮะ วางตรงใกล้ทีวีนะครับสัมผัสกับธรรมชาติเวลาเราดูหนังไปด้วยนะแล้วก็มานี่มา แล้วก็ผมแม่ผมไม่ได้ซื้อมาแค่อย่างเดียวเนาะก็มีอีก2ต้นก็คือต้นเฟิร์นนะครับใช่ไหมแม่ต้นเฟิร์นใช่ไหมนี่ต้นเฟิร์นก็นี่ฮะ นี่ผมจะวางไว้ตามเสานี่เลยเห็นไหม กับเสานี้เห็นไหม ลองแผ่นมันนี่ เนี่ยเสานี้นะครับผมแล้วก็แต่ติดปัญหาแค่อย่างเดียวคือ แม่งต้องดึงลวดออกไป อะไรวะต้องใช้คีมดึงลวดออกโอเคเราจะมาใช้คีมดึงลวดนี้ออกกันเพราะว่าจริงๆมันเอาไว้แขวนนะเห็นไหม <laughs> เนี่ยมันเอาไว้แขวนแต่ว่าแม่ผมก็จะวางไว้ตรงกระถางครับเพราะมันมีดินแล้วก็มีกระถางอยู่แล้วแต่ว่า กระถางซ้อนกระถางอีกทีเลยเข้าใจปะ ก็ต้องเข้าใจแล้วเนาะโอเคมาเนี่ยวางไว้นี่ ตามมุมเสานะครับผมเพื่อว่าเวลาแขกเข้าไปก็จะได้รับธรรมชาติมากขึ้นเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดลวดนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมันจะเป็นอะไรมันก็แค่ตัดลวดแล้วก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรก็คิดสภาพว่าไอเนี้ย ไม่มีลวดแล้วกันนะ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้นะก็อยากจะ present ตัวเองแล้วก็อยากจะมาฝึกพูดด้วยนะว่าช่องนายคิงแมนทำอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ คุณนี่มีความอดทนสูงมากเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกำลังพัฒนานี้จะได้มียอด sub กับยอดไลค์เยอะๆนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอดูเลยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับวู้ฮู้